ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ศุกร์ 13 ฝันหวานภาคที่ 2 เรื่องราวทั้งหมดในภาคที่ 2 เริ่มต้นณถนนแห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังเดินเตะน้ำเล่นมาตลอดทาง ชายคนนี้ใช้เวลากว่า 2 เดือนในการออกตามหาเป้าหมาย แล้วในวันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะลงมือ ขณะเดียวกันหญิงสาวที่อยู่บนบ้านหลังดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครอื่นเลย เธอนั้นก็คืออริสหญิงสาวผู้รอดชีวิตจากภาคแรกด้วยสภาพเธอตอนนี้ก็แย่เอามากๆ ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปตั้ง2 เดือน แต่ในทุกครั้งที่เธอหลับตา อริสก็ยังฝันถึงเหตุการณ์พวกนั้นได้อย่างไม่ลืมเลือน ทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น อริสที่เพิ่งตื่นจากฝันก็เดินไปรับสายโทรศัพท์หวัดดีค่ะแม่ อริสกล่าวด้วยน้ำเสียงคนที่กำลังงัวเงีย ด้วยสาเหตุที่แม่อริสโทรมานั้นก็เพราะว่า พวกท่านอยากให้ลูกสาวกลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้าน แต่อริสเธอก็อยากอยู่คนเดียวมากกว่าหลังจากวางสายโทรศัพท์อริสก็เดินมาชงกาแฟของโปรดของเธออย่างเช่นที่เคย แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์บ้านมันก็ส่งเสียงร้องดังอีกรอบ มีอะไรอีกคะแม่ อริสพูดออกไปเพราะนึกว่าแม่ตัวเองโทรมาอีกรอบ แต่ทว่าครั้งนี้ปลายสายก็เงียบ เมื่อไม่มีใครพูดใส่อริสจึงวางโทรศัพท์ แล้วเธอก็ได้เดินไปเปิดประตูตู้เย็น ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับหัวของคุณนายวอลลี่ หัวที่ตัวเองตัดไปเมื่อ2 เดือนก่อนถูกแช่ไว้ในตู้เย็น อริสกรีดร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่อาการตกใจของเธอก็ไม่ได้อยู่นานมากนัก เมื่อจู่ๆมีชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามาล็อกตัวเธอจากด้านหลัง แล้วมันก็ใช้ไขควงแทงเข้ากลางกะโหลกของเธอจนทะลุ 5 ปีต่อมา เราจะมาอยู่กับ2วัยรุ่นคู่รักหวานแหววเจ๊กกับแซนด้า โดยทั้งสองคนก็กำลังเดินทางไปยังทะเลสาบคริสตัลเลค ระหว่างการเดินทางแจ็คก็ได้แวะมาโทรศัพท์หาเทสเพื่อนรักของทั้งคู่เพื่อถามหาเส้นทางที่จะไปต่อ แต่ยังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่อง แต่แกราฟที่อยู่ในภาคแรกก็เข้ามาบอกทั้งสองคนว่า ฉันเคยเตือนทุกคนแล้ว แต่ไม่มีใครฟังฉันเลย พวกแกทุกคนต้องเจอกับความตาย พูดจบแต่แกราฟมันก็เดินจากไป แจ็คพอได้ฟังก็บอกเขาคงเป็นพวกสติไม่ค่อยดีละมั้ง จากนั้นแจ็คก็คุยถามทางจากเทสต่อ แต่ทันใดนั้นจู่ๆรถของแจ็คก็โดนรถยกลากไปต่อหน้า แจ็คจึงต้องรีบวางสายโทรศัพท์แล้วเขาก็วิ่งตะโกนบอกให้คนขับรถหยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไอหมอนี่มันก็ทำหน้านิ่งไม่สนใจเขาเลยสักนิด แจ็คกับแซนด้าทั้งสองคนจึงต้องออกวิ่งไล่รถเต็มกำลัง ไม่งั้นรถของพวกเขาได้หายไปแน่ๆ แต่พอวิ่งพ้นโค้งเข้ามาในซอย แจ็คก็ได้ยินเสียงหัวเราะอันแสนคุ้นเคย พอหันไปดูก็ถึงบางอ้อเลย ไอ้บ้าเทสมันแกล้งลากรถของพวกเขามานี่เอง หลังจากทั้ง3คนกล่าวทักทายกันเสร็จพวกเขาก็ขับรถต่อเพื่อตรงไปยังค่ายศูนย์ฝึกพี่เลี้ยงจิตอาสา แต่ระหว่างทางแจ็คก็ขับรถมาเจอขอนไม้วางขวางอยู่กลางถนน ที่ดูแล้วมันต้องมีใครสักคนเอามาวางไว้แน่ๆ พอเห็นแบบนั้นแจ็คกับเทสจึงช่วยกันไปยกขอนไม้ออกจากถนน ส่วนแซนด้าก็เดินมาเจอกับป้ายเก่าของแคมป์คริสตัลเลคซึ่งปัจจุบันมันก็โดนปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อ 5 ปีก่อน เทสที่เป็นคนในพื้นที่ก็บอกอย่าไปสนใจมันเลย พวกนายไม่อยากรู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ฉากต่อมาแต่ไปยังส่วนฝึกที่ปรึกษาส่วนกลาง เราจะมาอยู่กับโฮหัวหน้าประจำหน่วยฝึก โดยเขามีหน้าที่อบรมพวกเด็กๆเหล่านี้ให้กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กจิตอาสาในค่ายต่างๆ แล้วในระหว่างการบรรยายอยู่นั้น จินนี่ผู้ช่วยของโฮก็ขับรถเข้ามา โฮพอเห็นจินนี่มาสายเขาก็เรียกเธอมาตักเตือน แล้วดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้ก็กำลังแอบคบกันอยู่ เพราะอันที่จริงมันก็ดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก ถ้าหัวหน้าที่ปรึกษานั้นแอบได้เสียกับเด็กของตัวเอง หลังจบการบรรยาย จินนี่ก็เรียกให้โฮมาดูรถของเธอหน่อย ไม่รู้ทำไมจู่ๆมันถึงสตาร์ทไม่ติดโฮที่พอมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อยู่บ้าง เขาก็แก้ปัญหาให้เธอได้อย่างไม่ยากนัก ฉากต่อมาตัดไปยังตอนกลางคืน โฮเขาก็ได้เล่าเรื่องตำนานของแคมป์คริสตัลเลคให้ทุกคนฟัง ว่ากันว่าเจสันเด็กที่จมน้ำตายไปในปี 57 เขานั้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วจากนั้นก็เริ่มมีคนตาย เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ นานา ล่าสุดเมื่อ 5 ปีก่อนก็มีคนตายไปมากถึง 6 คน ส่วนผู้หญิงที่รอดตายมาได้ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยตอนนี้พวกเราก็ได้เป็นกลุ่มแรกที่ได้กลับเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ฉะนั้นฉันขอเตือนทุกคนอย่างเด็ดขาดเลยว่า ห้ามเข้าไปในเขตแคมป์คริสตัลเลคเป็นอันขาดถึงมันจะเป็นแค่ตำนานแต่มันก็เคยมีคนตายมาแล้วจริงๆ หลังจากทุกคนแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมส่วนตัว ไอ้เฒ่าราฟคนเดิมมันก็ได้มาแอบดูโฮกับจินนี่ ที่ในขณะนี้พวกเขากำลังยืนดูดกันอยู่ท่ามกลางแสงไฟ แต่ในระหว่างนั้นที่ราฟแอบดูอยู่เพลินๆ เขาก็ถูกใครบางคนใช้ลวดรัดคอโดน first blood ตายไปเป็นคนแรก เช้าวันต่อมาในระหว่างที่ทุกคนกำลังวิ่งออกกำลังกายกันอยู่ ดูเหมือนว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งของเทอรี่ มันก็ได้วิ่งไปเจอกับฆาตกรเข้าให้แล้ว หลังทานข้าวเช้ากันเสร็จ ทุกคนก็พากันไปกระโดดน้ำเล่นในทะเลสาบกันอย่างสนุกสนาน แต่มันก็มีเจคกับแซนด้าทั้งสองคนได้แอบเดินลัดป่าเข้าไปในเขตของคริสตัลเลคงานนี้มาดูกันสิว่าระหว่างสายเสื้อในของแซนด้ากับชะตาชีวิตของเธอ อะไรมันจะขาดก่อนกัน ไม่นานนักหลังจากทั้งสองคนเดินเข้าไปในป่า พวกเขาก็ได้เจอกับซากสัตว์ที่โดนควักเครื่องในส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่ว ทันใดนั้นที่ด้านหลังก็มีนายตำรวจเพอร์ซี่เข้ามาพอดี ทั้งสองคนที่โดนจับได้ก็พากันทำหน้าหงอย เพราะพวกเธอรู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดกฎของแคมป์ ฉากต่อมาแต่ไปยังสำนักงานของโฮ นายตำรวจเพอร์ซี่ก็ได้เข้ามาต่อว่าที่เขาไม่ดูแลเด็กให้ดีกว่านี้ ไอโฮมันก็ทำหน้ากวนส้นแล้วตอบกลับไปว่า เขาสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก พูดจบโฮมันก็ปล่อยตัวเจคกับแซนด้าให้ออกไปจากห้อง เพอร์ซี่พอเห็นท่าทีของโฮและเขาก็หงุดหงิดมากๆ นี่นายไม่คิดจะลงโทษทั้งคู่เลยงั้นหรอ โฮพอได้ฟังแบบนั้นเขาจึงหันไปบอกจินนี่ว่า คืนนี้สั่งให้งดของหวานเจคกับแซนด้าด้วย เพื่อเป็นการลงโทษทั้งคู่ ฉากต่อมาหลังจากนายตำรวจเพอร์ซี่ออกมาจากแคมป์ระหว่างทางที่ขับรถออกมาเขาก็ได้เจอชายคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้ารถไปอย่างเร็ว ไอ้ง่าวเพอร์ซี่มันก็ดันวิ่งร้องตะโกนบอกให้คนคนนั้นหยุดก่อน เขาวิ่งตามไปเรื่อยๆจนสังเกตแล้วว่าตัวเองนั้นหลงป่าแล้ว แต่พอวิ่งไปวิ่งมาสักแป๊บเพอร์ซี่ก็ได้มาเจอกับกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง ด้วยความขี้เสือกระดับ10พี่แกก็เดินเข้าไปสำรวจด้านใน แล้วนั่นก็ทำให้เพอร์ซี่ได้เจอกับห้องห้องหนึ่งที่เขาเห็นแล้วถึงกับตาค้าง แต่เพอร์ซี่ก็ไม่ทันได้สงสัยอยู่นาน เขาก็โดนค้อนปริศนาเฉาะลงกลางกระบาลตายทันที กลับมาที่ด้านพวกวัยรุ่น หลังกินข้าวเย็นกันเสร็จ หัวหน้าโฮก็ได้ชวนทุกคนให้ไปเที่ยวในเมืองกันดีกว่า ที่นี่นะมีร้านเหล้าเจ๋งๆอยู่ด้วย แต่ว่าพวกเธอไปไม่ได้ทุกคนหรอกนะ ต้องมีการแบ่งคนเฝ้าที่นี่เอาไว้ด้วย ฉากต่อมาตัดไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อเทอรี่ หลังจากเพื่อนๆส่วนใหญ่ไปเที่ยวกันหมดแล้ว เธอนั้นก็แอบเล่นน้ำอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความมืดที่อยู่รอบตัว แต่พอเธอจะขึ้นจากน้ำมันก็มีไอ้หนุ่มหล่อคนหนึ่งที่ชื่อสกอตมาแอบขโมยเสื้อผ้าของเธอไปทำให้เทอรี่ต้องวิ่งไล่ตามสกอตไปทั้งๆที่ยังเปลือยเปล่า แต่เหมือนสกอตมันก็จะโดนเวรกรรมตามทันแบบติดจรวดโดยในขณะที่มันกำลังเดินถอยหลังเพื่อหยอกล้อเทอรี่ สกอตมันก็เดินไปเหยียบใส่กับดักบ่วงเชือกที่ใครก็ไม่รู้วางเอาไว้ จนทำให้มันโดนดึงขึ้นไปหัวห้อยต่องแต่งลอยอยู่บนกลางอากาศ เทอรี่พอเห็นสกอตเป็นแบบนั้นเธอก็บอกว่ารอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะไปหามีดมาช่วยตัดเชือกให้ นายช่วยอดทนรอก่อนก็แล้วกัน หลังจากเทอรี่ไปแล้ว สกอตก็โดนบุคคลปริศนาใช้เคียวปาดลูกกระเดือกตายไปเป็นศพที่ 3 ไม่นานจากนั้นเทอรี่พอวิ่งมาเห็นสภาพของสกอตเธอก็กรีดร้องลั่น แล้วพอหันกลับมาอีกทีก็เหมือนเธอเองนั่นแหละคือศพที่ 4ฉากต่อมาตัดไปยังร้านเหล้าจินนี่ก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานเรื่องเจสันว่าถ้าตำนานนั้นมันมีอยู่จริงล่ะพวกเราที่มาแคมป์นี่ก็ไม่ปลอดภัยกันใช่ไหมแต่โฮก็บอกไม่เอาน่าผมได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วถึงแม้จะจริงป่านนี้เจสันก็คงตายไปแล้วล่ะ ฉากต่อมาตัดกลับมาที่ด้านบ้านพักคนที่อยู่ในบ้านตอนนี้ก็มีเจคกับแซนด้าทั้งสองคนเดินจับมือกันขึ้นไปขย่มบนเตียงที่ชั้น2ส่วนวิกกี้กับมาร์คทั้งสองคนก็นัดกันไว้ว่าเดี๋ยวพวกเธอก็จะตามคู่ของเจคไปด้วยแต่ก่อนหน้านั้นวิกกี้ก็ได้ขอแยกตัวกลับไปที่ห้องของตัวเองก่อนฉากต่อมาตัดไปยังห้องนอนของวิกกี้พอเธอเข้ามาในห้องนอนแม่หล่อนก็เริ่มฉีดน้ำหอมทั่วร่างกายของตัวเองฉีดมันซะทุกส่วนแม้กระทั่งกางเกงในก็ไม่เว้นจากนั้นเธอก็แวะไปหยิบแปรงปัดผมในรถเพื่อเสริมสวยกันสักหน่อยขณะเดียวกันด้านมาร์คหลังจากวิกกี้ไปแล้วมาร์คก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอกของตัวบ้านด้วยความสงสัยเขาจึงออกไปดูแล้วนั่นก็ทำให้มาร์คโดนเคียวฟันเข้ากลางกระบาลส่งผลทำให้วีลแชร์ที่นั่งอยู่ไหลตกบันไดหายไปจากจอทันทีขณะเดียวกันด้านเจคกับแซนด้าที่เพิ่งปล่อยน้ำเข้าเขื่อนเสร็จพอแซนด้าลืมตาขึ้นมาเธอก็เห็นแล้วว่ามันมีชายคนหนึ่งถือหอกพุ่งเข้ามาหาพวกเธอแซนด้าพยายามอ้าปากร้องตะโกนบอกให้เจคหยุดก่อนแต่ทว่าเธอก็ไม่ทันได้ส่งเสียงร้องหอกอันแหลมคมมันก็พุ่งทะลุร่างของทั้งสองคนตายคาเตียงแบบ double kill จากนั้นไม่นานวิกกี้ก็เข้ามาเรียกหามาร์คแต่ไม่ว่าจะเรียกยังไงมาร์คก็ไม่ตอบเลยสักคำวิกกี้จึงลองขึ้นไปหาแซนด้าที่อยู่บนชั้น2แต่พอเข้าไปในห้องเธอกลับเห็นแต่ผ้าห่มที่คลุมตัวทั้งคู่เอาไว้พอเข้าไปใกล้ไอ้ฆาตกรปริศนามันก็พุ่งเข้ามาใส่เธอ แล้วมันก็ได้ฆ่าวิกกี้ตายไปเป็นศพที่ 8 ฉากต่อมาหลังจากที่โฮกับเจนนี่กลับมาถึงแคมป์ทั้งสองคนก็แปลกใจว่าพวกเด็กๆหายไปไหนกันหมด จินนี่จึงเดินขึ้นไปดูบนชั้นสองหน่อยเพื่อทุกคนกำลังเล่นสาดน้ำกันอยู่ แต่พอขึ้นไปดูทั้งสองคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเตียงของเจคมันเต็มไปด้วยคราบเลือดจำนวนมาก ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับลง จินนี่พอเห็นไฟดับก็สะดุ้งเฮือกหันไปถามโฮว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอโฮมันก็บอกว่าพวกเด็กๆคงแกล้งเราละมั้ง เอาเป็นว่าลงไปดูข้างล่างกันก่อนดีกว่า แล้วพอลงมาด้านล่าง จินนี่ก็เห็นชายแปลกหน้าถือหอกพุ่งเข้ามาแทงใส่โฮ จินนี่ร้องตะโกนให้โฮหลบเดี๋ยวนี้ โฮพอหันมาเห็นพอดีเขาก็หลบทัน จากนั้นทั้งสองคนก็สู้กันไปสักพัก แต่สุดท้ายไอ้เจ้าฆาตกรมันก็ลุกขึ้นมา จินนี่พอเห็นว่าโฮเสร็จมันไปแล้วเธอจึงวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำแต่เจ้าฆาตกรมันก็ใช้สามง่ามแทงทะลุประตูเข้ามาจนได้ จินนี่จึงต้องกระโดดออกทางช่องหน้าต่างแล้ววิ่งไปขึ้นรถ แต่พอเธอสตาร์ทรถเครื่องยนต์มันก็ดันไม่ติด แถมไอ้บ้าฆาตกรนี้มันก็ยังใช้ไม้สามงามแทงทะลุหลังคาลงมาหวังจะฆ่าเธอให้ได้ จินนี่พอเห็นจึงเปิดประตูรถกระแทกใส่มันเป็นหนึ่งทีแล้วหนีมาซ่อนที่พุ่มหญ้า พอมันวิ่งตามมาจินนี่ก็เตะพาไข่มันเป็นหนึ่งทีแล้วออกวิ่งต่อ เธอวิ่งหนีต่อมาเรื่อยๆใช้เทคนิคหลบระดับเทพทำให้จินนี่รอดพ้นจากการตามล่าของมันได้สำเร็จ เธอวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆจนเข้ามาหลบในห้องพักของพวกเด็กๆ แต่ทว่าไอ้ฆาตกรชั่วนี่มันก็ยังไล่ตามมาจนทัน แต่ตัวจินนี่ตอนนี้ก็หลบอยู่ใต้เตียงทำให้มันหาเธอไม่เจอ ทว่าก่อนมันจะออกไปจากห้อง ไอ้ชั่วนี่มันก็เหลือบไปเห็นว่ามีน้ำไหลออกมาจากใต้เตียง ซึ่งอันที่จริงมันก็คือฉี่ของจินนี่ที่กลัวมากๆไหลออกมานั่นเอง ไอ้ฆาตกรจึงแอบไปยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วรอจังหวะที่จินนี่คลานออกมา ขณะเดียวกันที่ใต้เตียงพอจินนี่เห็นว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงค่อยๆคลานออกมาอย่างช้าๆ ทันใดนั้นไอ้เจ้าฆาตกรมันก็กระโดดแทงใส่เธอ แต่โชคยังดีของจินนี่ที่เก้าอี้มันดันมาหักจินนี่จึงใช้จังหวะนี้วิ่งออกมาจากห้อง แล้วเธอก็ได้หยิบเลื่อยยนต์แล้วหันไปฟันใส่มันจนล้ม แต่แทนที่จินนี่จะกระหน่ำฟาดใส่มันเลยเธอกลับวิ่งหนีต่อเข้ามาในป่า เธอวิ่งมาเรื่อยๆจนมาเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งที่มีไฟจุดติดอยู่ด้านใน จินนี่เธอก็ไม่รอช้ารีบเปิดประตูเข้าไปขอความช่วยเหลือทันที แต่เจ้าฆาตกรมันก็ยังตามมารังควานไม่เลิก จินนี่จึงต้องเข้าไปหลบในห้องด้านในแล้วใช้ไม้ค้ำประตูดันเอาไว้ แต่ดูเหมือนแค่ประตูบานนี้มันก็คงไม่อาจต้านทานแรงของมันไว้ได้ ทันใดนั้นจินนี่ก็หันไปเห็นหัวของมนุษย์ถูกวางไว้บนโต๊ะ เธอจึงรู้ทันทีว่าบ้านหลังนี้มันคือบ้านของเจสัน นั่นหมายความว่าไอ้ตัวที่มันกำลังไล่ฆ่าเธอนั่นก็คือเจสัน ฆาตกรในตำนานที่เธอเคยได้ยินมา แล้วท่ามกลางความเป็นความตายที่อยู่ตรงหน้า จินนี่ก็พยายามคิดหาทางออกทุกวิถีทาง ขืนสู้กับมันตรงๆงานนี้ได้ตายแน่ๆ ทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นเสื้อที่วางติดอยู่กับหัว ซึ่งถ้าให้เดามันก็น่าจะเป็นเสื้อของแม่เจสันแน่ๆ จินนี่จึงลองหยิบเสื้อของคนตายขึ้นมาใส่ พอเจสันพังประตูเข้ามา จินนี่จึงแกล้งทำเป็นพูดให้ดูเหมือนคนเป็นแม่ แล้วเธอก็ได้สั่งให้เจสันนั่งลง ไอ้เจ้าเจสันมันก็ดันเชื่อด้วยความที่เป็นเพียงแค่เด็กที่เคยเจอแต่แม่ มันจึงมองเจนนี่เป็นภาพซ้อนทับกับแม่ของตัวเองอีกที แต่พอเจสันคุกเข่าแล้วนั่งลง มันกลับเห็นหัวแม่ของตัวเองยังวางอยู่ที่เดิม นั่นจึงทำให้มันรู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นโดนหลอก เจสันจึงลุกขึ้นแล้วฟัน pickaxe เฉียดขาของจินนี่จนเลือดออก ทันใดนั้นโฮที่ยังไม่ตายก็โผล่เข้ามาช่วยดึงเจสันออกไปสู้กันด้านนอก ไอ้เจ้าเจสันพอโดนสองคนรุมมันก็สู้ไม่ไหว มันพลาดท่าโดนแทงจากด้านหลัง แถมมันยังโดนจินนี่ฟันคออย่างแรงจนล้มลง ทั้งสองคนที่คิดว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว พวกเขาจึงช่วยกันพยุงกลับมาที่แคมป์ โดยในฉากนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะเห็นว่าไอ้ศพที่มันแห้งตายอยู่ข้างๆโต๊ะบูชาของเจสัน เพื่อนๆจะเห็นว่าศพหนึ่งมันมีมีดปักแทงเข้าที่ขมับขวาอยู่ด้วย ซึ่งมันก็คือศพของอาริสที่ถูกฆ่าไปในตอนต้นเรื่องนั่นเอง กลับมาที่หนัง หลังจากที่ทั้งคู่เข้ามาพักในห้องนอนได้สำเร็จ โฮก็พยายามปลอบให้จินนี่ใจเย็นๆก่อนนะ ตอนนี้พวกเรารอดตายกันแล้ว เดี๋ยวถึงพรุ่งนี้เช้าผมจะรีบพาคุณไปโรงพยาบาล แต่ทันใดนั้นที่ประตูหน้ามันก็มีเสียงดังกึกกึกกากกากโฮจึงเดินไปเปิดช่องประตูหมาด้านล่างเพื่อแอบดู แล้วนั่นก็ทำให้น้องหมาของเทอรี่ที่ยังไม่ตายวิ่งกระโดดเข้ามาในห้อง ทั้งสองคนพอรู้ว่าเป็นหมาก็โล่งใจ นึกว่าไอ้เจ้าฆาตกรบ้านั่นมันยังไม่ตาย แต่ทันใดนั้นที่กระจกด้านหลังของจินนี่ เจสันที่ยังไม่ตายก็พุ่งเข้ามาพร้อมใบหน้าอันแสนบิดเบี้ยว มันโฉบกระชากหัวจินนี่อย่างแรงไปทางกระจก จินนี่เองก็ทำได้เพียงแค่กรีดร้องให้โฮช่วยเธอด้วย เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกับรถพยาบาลก็นำตัวจินนี่ออกไปจากค่าย ส่วนจินนี่ก็เอาแต่ร้องตะโกนหาโฮ โฮอยู่ที่ไหน พาฉันไปเจอเขาเดี๋ยวนี้ แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง หนังก็จะให้เราเห็นใบหน้าของอีป้าวอลลี่ชัดๆ อีป้าผู้ให้กำเนิดฆาตกรชื่อดังระดับโลก การที่พ่อแม่มีความรักความห่วงใยต่อลูกนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ถ้าความรักนั้นมันมีมากเกินไปก็อาจกลายเป็นดาบสองคม จนในที่สุดมันก็ทำให้การกระทำเหล่านั้นกลับมาทำร้ายตัวเด็กๆเอง แล้วเรื่องราวของศุกร์ 13 ฝันหวานภาคที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ